ทารกในช่วงแรกเกิดที่มีผดผื่นขึ้นบนใบหน้าให้คุณแม่ดูแลแบบนี้ ทารกนะคะ โดยเฉพาะในช่วงแรกเกิดเนี่ยจะเกิดผดผื่นขึ้นบนใบหน้าได้ง่ายมากๆเลย สาเหตุที่ทำให้ลูกนะคะในช่วงแรกเกิดเกิดผดผื่นขึ้นก็เกิดจากปัจจัยเหล่านี้ ปัจจัยแรกเลยนะคะก็คือเกิดจากตัวผิวหนังของทารกเอง ที่ผิวหนังยังทำหน้าที่ได้ไม่สมบูรณ์นะคะ ได้ไม่เต็มที่ภูมิคุ้มกันก็ยังต่ำนะคะ ส่งผลทำให้ลูกเนี่ยเกิดภูมิแพ้สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยเกิดผดผื่นขึ้นได้ง่ายๆ สาเหตุที่สองนะคะก็คือเกิดจากสภาพอากาศนะคะ อาจจะเจอสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวมากจนเกินไปลูกมีเหงื่อออกเยอะทำให้ต่อมเหงื่อหรือว่าต่อมไขมันเนี่ยค่ะเกิดการอุดตันเกิดขึ้น ก็ทำให้เกิดผดผื่นขึ้นนะคะ โดยเฉพาะบริเวณใบหน้าหรือว่าที่อับชื้นหรือว่าที่บอบบางของลูกนั่นเองค่ะ สาเหตุที่สามนะคะก็คือเกิดจากการแพ้นมผสมหรือแพ้นมวัวหรือเปล่า อันนี้คุณแม่ต้องสังเกตต้องแยกให้ดีๆนะว่าลูกเกิดอาการผดผื่นขึ้นหลังจากที่กินนม ปกติไม่กินนมก็ไม่เกิดนะ แล้วก็อาการแพ้นมเนี่ยก็จะเกิดในช่วงที่หลังกินนมนะคะ คุณแม่อาจจะ หนึ่งถึงสอง วันก็ได้ให้คุณแม่สังเกต โดยเฉพาะนมวัวนะคะ อาจจะแพ้โปรตีนนมวัวได้ โดยปกติทั่วไปก็ไม่เกิดนะคะ อันนี้คือคุณแม่จะต้องหลีกเลี่ยงนมวัว ถ้าหากลูกมีการแพ้นมวัวเกิดขึ้น หรือถ้าเราไม่แน่ใจเราสงสัย เอ๊ะว่าลูกแพ้นมวัวไหม ต้องพบคุณหมอนะคะ สาเหตุที่สามนะ อ่า สาเหตุที่สี่นะคะ ก็คือเกิดจากการระคายเคืองพวกสารเคมีต่างๆนะคะ ที่อาจจะสัมผัสลูกผิวลูกบอบบางอยู่แล้วเจอพวก เอ่อพวกแป้งนะคะ หรือว่าพวกครีมอาบน้ำสบู่เหลวอะไรต่างๆนะ ที่ทำให้ลูกเกิดผดผื่นแพ้ได้ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลูกเกิดผดผื่นขึ้นบนใบหน้า สาเหตุที่ห้านะคะ คือเกิดจากการติดเชื้อ อาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้ออะไรก็แล้วแต่นะ ผิวลูกบอบบาง ภูมิต้านทานที่ต่ำ ทำให้เกิดติดเชื้อได้ง่าย อันนี้ก็เกิดผดผื่นนะคะ ถ้าลูกมีการติดเชื้อเนี่ยต้องรีบพบคุณหมอ แล้วก็สาเหตุที่หกนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของโรคทางกรรมพันธุ์โรคภูมิแพ้หรือเปล่า คุณพ่อคุณแม่เป็นภูมิแพ้ ลูกก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังได้ง่ายนั่นเองค่ะ คราวนี้วิธีการดูแลรักษาสำหรับลูกเราที่เป็นผดผื่นบนใบหน้า อันดับแรกเราต้องสังเกตให้ได้นะคะ ว่าผื่นที่ขึ้นเป็นผื่น เกิดจากสาเหตุอะไร แพ้อะไรไหมนะ อันนี้คือเราต้องแยกหรือว่าวินิจฉัยให้ได้ หากไม่มั่นใจพาลูกพบคุณหมอ วิธีดูแลนะคะ ผื่นที่ขึ้นบนใบหน้าเนี่ย ถ้าเป็นจากสภาพอากาศอาจจะร้อนอบอ้าวไป แห้งไปชื้นไป อันนี้ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ผื่นนั้นก็จะไม่รุนแรงนะคะ นำลูกออกจากสถานที่ตรงนั้น ส วิธีการดูแลที่สองนะคะก็คือถ้าอยากให้หายเร็วขึ้นถ้าเป็นพวกผดผื่นต่างๆนะให้ทายาแก้ผดผื่นสำหรับทารกนะคะเน้นย้ำนะคะว่าต้องเป็นยาทาแก้ผดผื่นสำหรับเด็กหรือว่าทารกนั่นเองค่ะข้อที่สามนะคะก็คือหลีกเลี่ยงนะคะสิ่งที่ทำให้แพ้เช่นสงสัยนะคะว่าแพ้ สบู่เหลวแพ้แป้งหรือแพ้นมหรือแพ้อะไรกันแล้วแต่ให้คุณแม่หลีกเลี่ยงสิ่งนั้นก่อนเลยอย่าให้ลูกสัมผัสแล้วก็สาเหตุที่สี่นะคะก็คือคุณแม่ต้องดูแลรักษาผิวลูกเนี่ยให้นุ่มชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเพราะหากลูกมีผิวแห้งจนเกินไปก็ทำให้เกิดการผดแพ้เกิดผื่นนะคะหรือว่าเกิดการติดเชื้อเนี่ยอักเสบได้ง่ายแล้วก็วิธีดูแลข้อสุดท้ายนะคะทำทั้งหมดมาแล้วไม่ดีขึ้นผดผื่นเป็นมากขึ้นอุดตันมากขึ้นนะหรือมีการอักเสบการติดเชื้อก็แล้วแต่แหละอันนี้ให้คุณแม่พาลูกพบคุณหมอหรือว่ากุมารแพทย์ทันทีนะคะ